สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยเดี๋ยวให้ลูกค้าเอาแบบมาให้ดู ลูกค้าเสนอแบบให้ลูกค้าให้พี่น้องได้ชมก่อน นะครับเป็นผมสไลด์หน้านะ มันจะมีหน้าม้าด้วยใช่ไหมครับลูกค้ามีหน้าม้าแล้วก็มีอะไรครับมีสไลด์ตั้งแต่ใต้คางลงมาเลยนะ ประมาณนี้นะครับเป็น ลูกค้าแบบมาเองนะครับ ทีนี้ ลูกค้าแสกข้างไหนครับวันนี้
ข้างขวา
พอไหม
เยอะไป
เดี๋ยวไปอีก พอไหม นี่เราก็เราจะมาตัด แบ่งผมตัดน้ำมาเลย สไลด์ก่อน สไลด์ก่อน นี่เราก็มาสไลด์ข้าง มันจะเป็นผมสองครั้งสองจังหวะนะเราสไลด์ตั้งแต่ คือ ในแบบอะสไลด์เขาจะยาวตั้งแต่ใต้คางลงไปใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยผมอะ มันสั้นระดับใต้คางอะเพราะฉะนั้นเราจะสไลด์เป็นสองชั้นไปเลยง่ายๆ ก็หมายความว่าเราสไลด์ ตั้งแต่นี้ลงมาเลย ปลายจมูกลงมา สองชั้นไปเลยง่ายดี สไลด์ลงมาเลย ชั้นที่สอง โน้มมา ตัดไปเลย ที่สาม ดึงลงมาเลย แล้วผมก็ โรลลิ่งพัดไปเลย ผมจะใช้ไกด์ไลน์ แล้วก็ตัดเลย ใช้ไกด์ไลน์ด้านซ้ายนะแล้วตัดเลย ดึงมาเลย ดึงมาเลย เห็นใกล้ลายไหมเนี่ย เปิดปากกรรไกร2 มิลแล้วก็ถากๆเลยแล้วก็สไลด์ออกไปเลย ครับอยู่ที่ความชำนาญนะ ดูมันอาจจะมันนะ แต่มาทำจริงเอามันยากกว่า มันต้องเรียน สอนเพื่อเป็นแนวทางให้ถือ ประมาณนี้นะครับคุณส้ม ส้มถูกไหมคุณส้มใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม บอกพูดชื่อผิด เขาจำได้แต่องค์ยิงองค์ยิง ก็สไลด์ปลายนิดนึง ทีนี้ลูกค้าบอกว่าเอาความยาวออกสักนิดนึงออกเท่าไหร่นิ้วหนึ่งพอไหม
อ๋อ
เดี๋ยวผมยกคุย
ค่ะ
มันจะไปยากในความยาวเขาเอาให้ออกนิดนึงได้ไหม คุณก็แค่ตัดเป็นรูปเลย รูปตัวอะไรตัวยูตัด เห็นไหม ทีนี้ผมจะ ยกทุยแล้ว ความยาวเหลือเท่าไหร่6 นิ้วแล้ว6 นิ้วตัดเลย ยกขึ้นมา6 นิ้วก็ตัดเลย ยกเท่าไหร่ครับ90 องศานะ ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัดหรือกระไรไหมเนี่ย ตัด แบ่งผมเป็นจีบส้ม เห็นกระไรไหม ตัด ความยาวเท่าไหร่6 นิ้ว 6 นิ้ว ตัด ตัด ด้านหลังยก90องศาให้หมดเลย นะครับทีนี้เราก็มาเช็ค ดูเท่ากันไหม เช็คชัวร์ วางเลย ไม่มี มันไม่มีก็ผ่าน ยกอีกนิดนึง แล้วก็เสยหลังบ้าน เสยมาเลย ยกขึ้น เห็นไหมไกลลายไหม เชื่อมระหว่างข้างหลังข้างหน้าอยู่ข้างหน้า6 นิ้ว นี่ก็กี่นิ้ว6 นิ้ว เชื่อมกัน แล้วก็ตัด ยกตัดนี้ก็ได้ตามองศาเป๊ะๆเลย180ได้ถ้าเราตัวเล็กตัวเตี้ยย่อลงมา เห็นไหม ยกขึ้นตัด น้ำจะมากรุงเทพไหมส้ม
มา
อะไรนะพูดชัดๆสิ มาไม่มา
มาค่ะ
เดี๋ยวยกของ เนี่ยอย่าเพิ่งกระตกวิตกตกใจเดี๋ยวรอทางการประกาศก่อน ดูว่าน้ำหนุนทางเหนือจะมาเท่าไหร่ แต่ช่างใหญ่พร้อมทุกวันอยู่นั่นแหละพร้อมวิ่งหนีน้ำ ไม่ใช่วิ่งออกกำลังกายนะ เราต้องหนีดิจะไปสู้มันทำไมล่ะ การบริหารจัดการน้ำเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่หน้าที่ของช่างใหญ่ เป่า เอาให้แห้ง เข้าไปเลยนั่นแหละพอไป พอเลย วิธีการทำให้ผมมันบางนะมีหลายวิธี นะครับทั่วๆไปก็จะใช้ฟันปลาสับเอา แต่ช่างใหญ่จะบอกวิธี สไลด์ ง่ายๆที่มืออาชีพเขานิยมใช้กัน แบ่งผมเป็นกลีบส้ม1 กลีบ2 กลีบ3 กลีบ นะครับยกขึ้นมาเลย กลีบที่1กลีบที่2ตรงนี้ กลีบที่3กลีบที่4กลีบที่5ทีละชั้นก่อนนะเอาชั้นบนก่อนนะ กลีบที่6เราจะใช้ตอนเปียกก็ได้ตอนแห้งก็ได้นะ หรือตอนผมมันหมาดก็ได้ทำได้หมดนะ อยู่ที่พวกเธอเข้าใจอ่ะ ผมออกเท่าไหร่ผมออก 20% แล้วนะ ดูฝั่งนี้ สไลด์ สไลด์ ไม่ต้องเห็นไว้ก็ดูก็ยังได้เลยเราสิ มีความชำนาญพอ อยู่มุมนู้น หลับตาสไลด์ยังได้เลย ถ้าเรา ยังชำนาญ
มันไม่เลือดออก
หันมาที่เอาเฮ้ยนิ้วหาย
หันมาอีกทีเอ้า
นิ้วหายอีกโอ้ย
ผมสวยนะแต่นิ้วหายไปแล้ว
เลือดเต็มหัว
เออ นึกว่าเลือด
ตอนนั้นก็ต้องร้องไห้สิ
จากลูกค้าใช่ไหม เลือดช่าง
นะ นี่คือเราสไลด์ผมส่วนบนใช่ไหมเนี่ย เหลือส่วนล่างใช่ไหม นะครับทีนี้เราก็มาอะไร สไลด์ส่วนนี้
ใจสไลด์แมนมากเลย
ผมเยอะ อย่างนี้สภาพช่างเหนื่อย3 เดือน 5 เดือนตัดที ของเราก็ต้องสไลด์ไป ตามหน้าที่ นะ ยกขึ้นมาสไลด์ นะ ไปครับ ดูไหมพอจะเห็นเค้าลางของทรงไหม ตรงไหนที่มันหนา ตัวนี้มันหนาใช่ไหมเนี่ย เจอความหนาใช่ไหม ชี้ลงมาเลยเนี่ย เห็นเป็นลำแบบแบบแล้วก็ตัดเลย ตัวนี้มันหนาหลับตาครับ Back scissor ทรงนี้ไม่ได้ก็สวย ยิ่งได้ยิ่งสวย มาตัด ไม่หนาอีกตัวนี้หนาใช่ไหม นะครับ back scissor หนา เออ ร้อย ร้อย back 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 สไลด์ ดึงดูความยาว เดี๋ยวของกระจกเลย ข้างหลังพอดีไหม ความยาว ได้เลย ข้างหน้าก็ไดนะครับวอลลุ่ม สไลด์เข้าผมเข้า รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตรงนี้
เบาขึ้นค่ะ
เบานะ ข้างหน้าพอดีนะยาวไปไหม
อ๋อไม่ค่ะ
พอดีถ้าสั้นกว่านี้มันจะ เหวี่ยงไม่ไปหลังบ้านแล้วมันจะทิ่มมันจะเป็นกระสาบไปแล้ว มันจะเหมาะกับการ ฝน ใส่น้ำมันใส่แบกไหม
นิดนึงนะ
นิดนึงนะ เห็นลูกไล่ไหมเนี่ยลูก layer เนี่ย วิ่งมาตามนิ้วมือ ชื่อทรงสไลด์ สไลด์ทุย แต่น้ำมัน บำรุง ปลายผมนะไม่ใช่บำรุงร่างกาย เดี๋ยวจะตัดผมตรงนี้ก็ สำรองจองคิวมาได้ 0819856234 และ 062-548-3999 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ ช่างใหญ่ตัด สอนฟรีเฉพาะใน YouTube บอกต่อกันด้วย พูดมาหมื่นคลิปหมื่นคลิปแล้วสอนฟรีเฉพาะใน YouTube ถ้ามีเรียนฟรีเมื่อไหร่จะบอก อดใจรอตอนนี้ก็ดู มันๆพังๆในคลิปใน YouTube ไปก่อนนะ เห็นความทุยไหมครับช่างเดียว มันก็เกิดจากการ cutting เกิดจากการซอยแล้วก็เกิดจากการ บัวได ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ผลิตภัณฑ์ จะเป็นอาหารผมหรือว่าน้ำมันซิลกี้ ก็ได้นะ อันนี้เป็น เอนนี่สมาร์ทนะ Moisturizing Oil น้ำมัน ของ อาจารย์เอนนี่ เจ้าบางกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันไม่เหมาะสม เท่านี้เหมาะสมที่สุดในโลกแล้วเพราะเราต้องให้มันแบบรับกับ ความทุยแล้วก็ความหนา ความยาวด้านข้างด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราเอาสบางแบบ ไม่ให้ลูกค้าได้เอาไปหวีเอาไปม้วนเอาไปไดเอาไป ดัดเลยไม่ใช่นะต้องตัดเพื่อให้ลูกค้าเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นด้วย นะครับ ขอบคุณคุณส้มสะพานใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ